สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มาเจอกับพี่พีมนะคะ ก็ อันดับแรกก็อยากจะขอบคุณงามๆนะคะ กับผู้ติดตามใหม่ๆ แล้วก็การกดไลค์แล้วก็การ คอมเมนต์แล้วก็การ repost ต่างๆ นานานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ตอนนี้ก็พี่พีมก็ มีความสุขมากค่ะเช้านี้ เพราะว่าหนึ่ง พี่พีมได้ไป ส่งเงินประจำเดือนให้คุณแม่มา แล้วก็ส่งเงินไปทำบุญ ที่วัดที่เมืองไทยที่วัดประจำหมู่บ้านด้วย เพราะเขาจะมีงานก็ส่งไปทำบุญ เช้านี้เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองปริ่ม ออร่าแสงออร่าอย่าง เป็นแบบว่าปลื้มปริ่มจิตใจมากค่ะ มีความสุขมากก็จะเห็นจากรอยยิ้มใช่ไหมคะ ก็จากจะฝากถึงพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนนะคะ การที่คุณจะตระเวนทำบุญให้ทั่วสารทิศ เก้าวัดสิบวัดยังไงก็ช่าง แต่คุณอย่าลืมทำบุญ อย่าลืมบุบุพการีของคุณนะคะ ตรงนั้นคือสิ่งสำคัญค่ะ ก่อนที่คุณจะทำบุญให้วัดต่างๆ ให้คนต่างๆ ช่วยเหลือคนอื่น คุณอย่าลืมบุบุพการีของคุณนะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องทำค่ะ ให้ท่าน แล้วถึงจะให้ผู้อื่นนะคะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ ดูมันอิ่มอะค่ะ มันมีความรู้สึกว่าสดชื่นสบายใจ วันนี้แต่งตัวน่ารักใช่ไหมล่ะแบบโอ้ยมีพุงด้วยบ้านะอะไรอะก็อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ แต่มาดูอากาศเริ่มเย็นกับการแต่งตัวของ KAREN PEEM นะคะ <laughs> ก็ชิคๆค่ะ เบาๆวันนี้ เช้านี้ Oh baby L มองทางนั้นไม่มี O มองทางนั้นไม่เจอ V มองทางนั้นไม่เจอ E ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ ร้องถูกหรือร้องผิดน่ะ ช่วยเคลียร์ด้วยเคข่าวนี้อยากจะโชว์หุ่นก็อยากจะยืนคุยแล้วกันนะคะ พี่พิมพ์ก็ไม่มีอะไรจะมาฝากนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะทำคลิปดีๆออกมานะคะ ก็อย่างช่วงนี้เดี๋ยวมีคนถามมาว่า พี่พิมพ์คะการดูแลรักษาหุ่นอย่างงู้นอย่างนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จัดให้แล้วกันนะคะว่าเราจะซับโยเป็นอยู่ในทิศทางไหนนะคะ ก็ เช้านี้อยากจะบอกว่าดิฉันมีความสุขมากค่ะ โอเคนะคะ ก็อยากจะขอให้ทุกคน เป็นพี่ๆน้องๆ หรืออยากจะเป็นเรียกตัวเองว่าแฟนคลับอะไรต่างๆนานา อย่างนี้ตลอดไปนะคะ รักกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ เดี๋ยวเรามีลุ้นกันนะคะ สามหมื่น follower ค่ะ ว่าพี่พิมพ์ทำอะไร พี่พิมพ์จะแก้ผ้าโชว์ หรือพี่พิมพ์จะใส่แค่กางเกงยีนแล้วก็ topless หรือพี่พิมพ์จะใส่เฉพาะท่อนบนแล้วก็ bottomless <laughs> กูมันบ้าไปแล้ว วันนี้เรามาแบบคลิปไร้สาระนะคะ ก็อยากจะมาคุยบอกบุญกันนะคะ ก็ อย่าลืมบุพการีค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คำนี้พี่พิมพ์พูดแล้วก็ย้ำเสมอ ตอบแทนท่านให้เยอะรบกวนท่านให้น้อยที่สุดนะคะตรงนี้ แล้วเราจะเป็นอภิชาตบุตรนะคะโอเคนะคะอยากให้ทุกคนเป็นอภิชาตบุตรนะคะเดี๋ยวว่างพี่พิมจะมาคุยว่าพี่พิมมาอเมริกายังไงอะไรยังไงเพราะว่ามันมีคลิปเก่าๆตอนพี่พิมก็เกือบหกร้อยคลิปเข้าไปแล้วบางคนเขาก็ไม่อยากไปดูย้อนนะพี่พิมเข้าใจตรงนี้ค่ะเดี๋ยวพี่พิมจะทำการจัดให้นะคะเล่า ประวัติกรุบกริบพี่พิมเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง สวยมาตอนอายุเท่าไหร่ ก่อนหน้าที่จะสวยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนต่อไปนะคะวันนี้ก็พี่พิมอยากจะมาฝาก ช่วงดีๆของพี่พิมนะก็คือว่า Beauty Tips by พี่พิมนะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะเพราะตรงนี้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับในความคิดพี่พิมนะคะก็อยากให้ทุกคน ดูแลตัวเองนะคะดูแลสุขภาพรักษาความสวยความงามของตัวเองให้คงทนเป็นสาว สองพัน ปีอย่างพี่พิมนะคะตอนนี้พี่พิมก็ สามสิบกว่า เข้าไปแล้วค่ะ แต่เราก็ยังจะทำให้เราดูลุคสามสิบแค่นั้นค่ะพี่พิมพยายามจะทำ ten year younger นะคะทำ ten years younger ให้ได้ค่ะ สมมุติถ้าพี่พิมพ์สี่สิบพี่พิมพ์ก็จะขอลุคสามสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหมคะขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะคะ จงพอใจกับสีผิวที่ตัวเองมีอยู่นะคะผิวแทนก็สวยได้เห็นไหมคะทำให้มันดูใสทำให้มันดูเนียนทำให้มันดูมีออร่า คุณไม่มีเงินที่จะซื้อวิตามินซีคุณไม่มีเงินที่จะทำนั่นทำนี่คุณง่ายๆค่ะจากอาหารการกินของคุณคุณนะคะ เน้นผักเน้นเนื้อสัตว์ผักสีต่างๆนะคะแค่ลงแครอทผลไม้ผลไม้ก็ต้องเลือกดูนะคะเดี๋ยวเรามาแนะนำกันนะคะว่าบางคนคิดว่าลดน้ำหนักฉันจะต้องทานมะม่วงฉันจะต้องทานสับปะรดเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมีสิ่งนี้พี่พิมพ์จะแนะนำค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวมาเจอกันช่วง ติดตามกันแล้วกันนะคะช่วง Beauty Tips นะคะพี่พิมพ์จะ สอดแทรกเนื้อหาวันละหนึ่งนาทีถึงสองนาทีไปนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะฮัลโหลฮัลเล บ๊ายบายค่ะ love you ขออีก thirty second แล้วกัน ก็จะมาโพสหุ่นสวยๆให้ดู กับกระเป๋าน่ารักน่ารัก โอ้โหวันนี้อากาศอารมณ์อากาศแอนอารมณ์ ก็อารมณ์มีความสุขนะคะก็อยากให้ทุกคน รักกันไปนานๆติดตามกันไปนานๆนะคะอย่าเบื่อนะคะ บ๊ายบายขอห้าสิบห้า